คาดว่า น่าจะถูก เดินมานี้กันนั่น เดินมานี้ เดี๋ยวพาท่านทีมงานครับ ครับ เขาตื่นทีนึงเขาตื่นเตียงขึ้นมันมาหลับ
อันนี้ กระเช้าที่รับ นี้จัดไปค่ะ
อันนี้มาตรวจใช่ไหมนี่
แล้วก็มีปรับเองค่ะ ผู้จัดการคือ
ไว้รวมกันเนาะรวมกันสินค้าที่ใส่ ราคารวม
กาแฟ
ครับ
คือเอาไปทำอีกอะไร
ครับ แล้วก็ เครื่องปรุง Coffee Mate อย่างนี้ถ้านี่เป็นกระเช้าอย่างนี้ก็จะมีเนี่ยฮะมีราคานะครับ มีราคาให้ตรวจแล้วก็รวมทั้งหมดนะครับพอรายการกี่รายการก็รวมราคา ก็ต้องมีราคารวมนะครับ
เป็นขอเป็นคุกกี้ก่อนค่ะ
เนี่ยครับข้างในเลย นี่สอง
ค่ะ
นมอะ
เนสเล่นม
เนสเล่ ตาหมี
นมให้ระบุค่ะ
นมระบุเลยเพราะว่า ซีเรียลนม
สาม ที่ได้ตรงบรรทัด ซินบิซิน ตัวนี้ บิซินร้อยเจ็ดสิบกรัมค่ะ กรัมค่ะ
โอเคร้อยเจ็ดสิบกรัมถูก
ค่ะ หมดอายุวันที่แปดเดือนเก้า สองสอง เนสกาแฟโคค่ะสองร้อยกรัม หมดวันที่สามเก้าสองสามเก้า น้ำตาลก้อนออทิส
น้อง
มันเจอเชื้อตายแล้วมันเจอเชื้อเป็น
อะไรค่ะ
ลายที่เป็นกระเช้าสุขภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
โอเค
ขอกินน้ำก่อนเมื่อกี้ประชุม
อ๋ออย่างนี้
ที่เรามา ที่น้องมาอย่างเลยไม่ต้องรอ ไหนก็ได้เลย
เอา เอาอันนี้ออกแน่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
เราก็จะมาดูรายการนะครับแล้วก็ อาหารที่ท่านใส่ในกระเช้าหรือเครื่องดื่มต่างๆนะครับหรือว่ากระเช้าเพื่อสุขภาพนะครับเรามาตรวจดูหนึ่งวันผลิตวันหมดอายุนะครับแล้วก็ความ หวานมันเค็มจะต้องลดลงเป็นตามมาตรฐานของมูลนิธิโภชนาการนะครับทางอย.ด้วยนะครับก็มาร่วมกันหลายๆหน่วยงานมาตรวจที่นี่ก็ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้ประกอบการที่ท่านได้ให้ความร่วมมือและเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นปีใหม่นี้ก็เชิญชวนพี่น้องนะครับที่จะมอบของขวัญก็ขอให้เลือก นะครับสินค้าตามที่ผมได้กล่าวมาสักครู่นะครับว่าเป็นกระเช้าเพื่อสุขภาพหรือกระเช้าที่มีการ ติดติดติดตานะครับติดตาสัญลักษณ์ ทางเลือกเพื่อสุขภาพนะครับ ก็จะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพและสามารถเอาไปมอบให้กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือบุคคลที่ท่านเคารพนับถือในช่วงเทศกาลปีใหม่ต่อไปครับ